ที่เห็นอยู่นั้นก็คือสวนน้ำขนาดใหญ่ของเด็กๆชาวยะลาและปัตตานีนะคะ สร้างความสุขความเพลิดเพลินให้เด็กๆสองจังหวัดนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ
ใช่แล้วเราไม่มีเสื้อผ้า
แรงหนึ่งไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
โอ้ยน้ำแรงจัง
วันนี้สุมาลีจะพาคุณผู้ชมมาเล่นน้ำนะคะ ที่สปินเวย์ สปริงเวย์
เออลูกมะพร้าว
สปริงเวย์ <laughs> โหหลายชื่อจัง แล้วแต่จะเรียกนะคะ ก็ที่เห็นอยู่นั้นก็คือสปินเวย์นะคะ เขื่อนชลประทานจังหวัดปัตตานีนะคะ เป็นเขื่อนที่รับน้ำจากจังหวัดยะลานะคะ จัดว่าเป็นสวนน้ำขนาดใหญ่ของเด็กๆเลยนะคะ ทุกคนมีความสุขมากเลยเวลาที่เข้าสู่ฤดูฝนฤดูน้ำไหลหลากนะคะ เขื่อนตรงเนี้ยค่ะจะรับน้ำจากจังหวัดยะลานะคะ แล้วก็จะท่วมท้นล้นสปินเวย์ลงมา ผู้ปกครองก็จะพาบุตรหลานนะคะ มาเล่นน้ำกันอย่างเพลิดเพลินเลยนะ ทั้งเส้นทางตรงเนี้ยค่ะ ยาวประมาณตั้งเกือบ1 กิโลเมตรหรือ
กันใหญ่เลยนะคะ เขามาเล่นกันใหญ่เลยนะคะน้ำล้นเขื่อนออกลงมานะคะ
กิโลเมตรกว่าก็ไม่แน่ใจนะสุมาลีอยู่มา 30 กว่าปีย้ายถิ่นฐานบ้านช่องมา
เขาเล่นกันใหญ่เลยนะคะ
อยู่ยะลาเนี่ย ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเดินเล่นนะคะ
ตอนนี้เรากลับกันแล้วนะคะ
ทุกครั้งก็ได้แค่ขับ
นี่เรากลับกันแล้วนะ
รถผ่านมาชมน้ำดูน้ำนะ
เขามาสนุกกันใหญ่เลยค่ะ
ครั้งนี้ก็ลงมาเดินเล่นเลยนะคะ
อันนี้ขากลับแล้วนะคะ
ครั้งแรกในชีวิต โอ้โห น้ำมันเย็นชื่นใจลมก็เย็นแดดก็ร่มนะคะ โอ้ยสนุกมากเลยค่ะ โอ้ยสวยจริงๆลูก
น้ำกระเด็นใส่ด้วย
<laughs> สวยจริงๆลูก
นี่
โอ้ยวันนี้ได้มาเล่นน้ำกันค่ะ
ย่านี่มาน้ำพุ่ง
พอแล้วอย่าให้เปียกลูก น้ำธรรมชาติค่ะ น้ำจากยะลามานะคะเนี่ย
ว้าวเต็มลูก
นี่ไหลมาจากยะลานะคะ เนี่ยจะไปปัตตานีค่ะ เดี๋ยวหล่นลงไปฝั่งนู้นลึกมากเลยนะลูก สันเขื่อนหล่นลงไปพี่นายไม่ได้ขึ้นเลยนะคะ มันลึกจริงๆเลยลูก นู้นลูก
เขาเล่นกัน
ไป
โอ้ยน้ำเพียบเลย ไอ้หลานเอ้ย มันนอน ว้าว น้ำแรง ย่าไป
บ้านเรา
กันหน่อย
ภูเขาค่ะนี่บ้านเรามันภูเขาเยอะแยะ
เฮ้ยแมวน้ำแมวน้ำย่าแมวน้ำ
ไหนแมวน้ำโอ้แมวน้ำ มันลึกมากนะลูกมันลึกมาก
ไปหาแมวน้ำ
สวยมากเลยค่ะ ยิ่งกว่าเดินที่ชายทะเลอีกนะคะเนี่ย ยิ่งกว่าอยู่ชายทะเลอีกนะคะ
โอ้ น้ำพุ่ง โอ้ยน้ำพุ่ง
ย่ามันเยอะเดี๋ยวหล่นลงไป
นี่สไลเดอร์
เดี๋ยวหล่นลงไป
เดี๋ยวมันต้องเปียก เดี๋ยวหล่นลงไปตรงนู้นลึกลูก อ่ะ ไม่มีไม่เอามีประตูจับมา เอ้
ย่านี่น้ำพุ่ง
มารีมาเล่นด้วยนะคะเนี่ย
นี่น้ำพุ่งนี่น้ำพุ่งนี่อะไรที่มันลง
พี่นายเดี๋ยวตกลงไปนะลูก
น้ำเขาแรงแรงเนาะ
เออน้ำแรงมากลูก
เฮ้ยมีตะไคร่ อะไรหล่นลงมาด้วย นี่ครับ
ดีทำขาสองข้างให้เป็นน้ำซ่าๆลูก เอออย่างนั้นน่ะ
นี่แหละค่ะ
สองข้างลูกเออสองข้างเลยลูก เอออย่าขึ้นไปเยอะเกินลูกครับเอออย่างนั้นแหละลูกเอองั้นแหละเออดีมาก เออเอออย่างนั้นแหละสวยลูกสวย นี่นะ
นี่ เตะใส่ย่า เตะ
ย่าแล้วมาเตะแต่ย่าทำไมล่ะลูก
เล่นไงก็เล่นไง
นะ
เตะใส่ย่า
เออ
วิ่งตะลุยน้ำ นี่แน่ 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 เฮ้ยมีอะไรด้วย นี่นะ ได้ล้างแขนล้างแขน นี่นี่นี่ นี่น้ำน้ำ เพราะว่าเราไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา
ใช่แล้วเราไม่มีเสื้อผ้า เอาไป ผู้โดยสารเตรียมกลับ
นี่นี่
บ้านเมืองเรา
เดินเล่นอีกแป๊บเดียว เล่นน้ำมันสนุก โอ้ เมาแรงถึงไหนเนี่ย
โอ้ยน้ำแรงจัง
โอ้ยกันไว้กันไว้ย่าอย่าให้ลงมา เฮ้ยลูกมะพร้าว ย่าลูกมะพร้าว
เออลูกมะพร้าว
โอ้ยน้ำแรง น้ำอย่างแรง นี่เอาน้ำเอาน้ำ นี่นี่นี่น้ำพุ่งจากตัวย่ามีน้ำพุ่งออกมาจากหินด้วย
เออน้ำพุ่งออกมาจากหิน
นี่ย่า
เอาไอ้แดงมาจอดไว้ตรงนี้
อ๋อ นี่เอาน้ำ
เอาไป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 ดูฝั่งนู้นสิ ปู่ทำอะไรดูฝั่งนู้น
โอ้ยปู่เราจะลงไป
ประตูฝั่งนู้นยังไม่ได้ปิดเลย ปู่จะลงไปละ โอ้สวยโอ้แต่ไม่ได้นะถ้าไหลปืดเลยไหลเลยโอ้ยตรงตะไคร่มีลูกตะไคร่มีตะไคร่มีตะไคร่มี
โอ้ยเป็น
พี่นายดูดีๆรถลูกตะไคร่มีตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้
เนี่ยไปฝั่งนู้นบ้าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนี่รถไปก่อน เออไป
ไปฝั่งนู้นมันแรงๆโอ้ยน้ำกระเด็น
ไหลน้ำกระเด็นเลยพี่นาย
ปูถ่ายย่าหน่อยดิอาปูถ่ายย่าไกลๆหน่อยแนวนอนนี่อันนี้
ใส่น้ำพุ่งจากหิน
ถ่ายที่เราเดินพี่นายระวังลูกอ่ะปูระวังรถ ปูระวังรถ สวยมากสวยมาก
เฮ้ยหลอดเอ้ย มันโดนขา
<laughs> เออ โอ้สวยจริงๆนู่นบ้านเรานู่นภูเขา
ว้าว น้ำแรง ย่าไปฝั่งที่มันไปฝั่งนู้นบ้างเลยมันแรงที่สุดเลย
พี่นายเดี๋ยวเปียกลูก
นี่ เทศกาลสงกรานต์วันสงกรานต์
<laughs> ไม่จะมีก็เฉพาะตอนหน้าฝนลูก หน้าสงกรานต์ไม่มีครับ
นี่วัน
น้ำหลากแบบนี้จริงๆค่ะ
อิเวสอิเว แต่จากแรงที่นายกำลังเล่นน้ำอยู่ เพลินๆอยู่เลย
เพลินๆอยู่เลยเพลินๆอยู่
น้ำแรงมากเลยอ่ะ
เพลินๆอยู่เลย
โอ้มีแกงเปียก
<laughs> เพลินๆอยู่เลย
ย่าเนี่ยไปฝั่งนู้นบ้างเลยมันแรงมาก
มันแรงจริงๆลูก
โอ้ยน้ำเรียบเลย
น้ำเพียบเลยลูก
เฮ้ยน้ำพุ่งออกมาจากหิน
เออ
นี่น้ำพุ่ง น้ำพุ่ง วันสงกรานต์หิน อ้าว
สวยมากเลยตรงนู้นบ้านเรา <laughs> ภูเขาทางนู้นบ้านเราบ้านเรามีภูเขาเยอะแยะ
จะน้อยจะน้อย นี่เฮ้ยน้ำแมวน้ำแมวน้ำย่าแมวน้ำ
ไหนลูกแมวน้ำโอ้แมวน้ำ <laughs> มันลึกมากนะลูกมันลึกมาก
ไปหาแมวน้ำ อู้กระดูกตรงนี้แรงกว่า นี่น้ำตรงนี้ นี่น้ำขึ้น โอ้โห
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลากันเพียง เท่านี้นะคะ เพราะเย็นมากแล้วต้องขอกลับยะลาก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ